สวัสดีค่ะ ตอนนี้หมีเป็ดอยู่ที่สวนวารีภิรมย์ เป็นสวนสาธารณะแถวหนองจอก เรามาเปลี่ยนบรรยากาศนั่งเล่นริมน้ำ มีทะเลสาบกว้างใหญ่ มีลู่ให้ออกกำลังกายวิ่งก็ได้ ขี่จักรยานก็ได้ แล้วก็มีสะพานสวยงาม หมีเป็ดจะมาเล่าว่าเราไปเรียนโยคะออนไลน์ที่ Namaste Yoga Thailand มา เป็นการเรียนโยคะผ่าน Zoom คือสามารถเรียนจากที่บ้านก็ได้ เรียนมาได้ประมาณ 6 ครั้ง เอาปัญหาก่อน ปัญหาที่เจอจากการเรียนผ่าน Zoom ที่บ้านเนี่ย สำหรับคนไม่มีพื้นฐานเลยก็คือจะต้องงงมากๆ งงกับ การหายใจเข้าหายใจออก ทำตามครูไม่ทัน แล้วก็กล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงพอที่จะทำบางท่าได้ ความยืดหยุ่นยังไม่ได้ งอตัวอะไรอย่างเงี้ย ยังทำไม่ได้ จะมีปัญหาแน่ๆ ต้องถอดใจกลับบ้านน่ะ ก็เลยใช่ มีคนถอดใจกลับบ้านไปแล้ว1คน
ถึงแม้ว่าจะเรียนที่บ้านก็ตาม
<laughs> ซึ่งวิธีแก้ก็คือต้องให้เวลาเขา ให้เวลาฝึกไปสัก 3-4 คลาสก่อน เลือกคลาสสำหรับผู้เริ่มต้น basic มันจะมีตัว B บอกเอาไว้ อ๋อ ลืมเล่าวิธีการเรียน เขาจะส่งตารางสอนมาให้ว่าเวลานี้ครูคนไหนสอนเรียนคลาสอะไร เราอยากเรียนคลาสไหน เราก็ขอรหัสเขา 10 นาทีก่อนจะเริ่มคลาส เสร็จแล้วก็กรอกรหัสเข้า Zoom แล้วก็เริ่มเรียนไปพร้อมกับเพื่อนๆที่สตูดิโอได้เลยนะ วิธีง่ายๆไม่ยุ่งยากแค่โหลดแอป Zoom มาใช้สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลย ใจเย็นๆ ให้เวลาฝึกสัก 3-4 คลาส ถ่ายรูปตัวเอง ส่งให้ครูดูก็ได้ว่าท่านี้ถูกต้องไหม กลับมาทำการบ้าน ทุกครั้งเวลาเรียนคลาสนั้นไปแล้วอ่ะ จะทำให้คล่องขึ้นนะ ส่วนข้อดีก็คือมันดีที่ได้ออกกำลังกายที่บ้าน สำหรับคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วนี่คือจะดีมากเลย เพราะว่าไม่ต้องเดินทางไปไหน แล้วก็เล่นคลาสที่ยากขึ้นไปเรื่อยๆได้เลย แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ มันทำให้เรารู้สึก ดีต่อตัวเองอะที่เราได้ลุกขึ้นมา ออกกำลังกายได้สำเร็จอะเพราะว่ามันอยู่ที่บ้านเนอะมันไม่มีใครเคี่ยวเข็นเราอะแค่ลุกขึ้นมาออกกำลังกายตามครูที่บ้านก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วเนอะ <sighs> แล้วมันก็เท่มากด้วย มันมีการแบบ ตัวบิดตัวงออะเราชอบเป็นการส่วนตัวนะ ก็ คิดว่าครั้งเนี้ยจะให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เล่นโยคะให้ กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตน่ะ ค่อยๆไปช้าๆ แต่ว่าให้สม่ำเสมอ เพราะมันต้องใช้เวลา มันก็ไม่ง่ายหรอกนะ แต่ว่า เราชอบอ่ะ ตอนนี้หมีเป็ดมีคอร์สออนไลน์มาให้ทดลองเรียนกันได้ 10 ชั่วโมงฟรี เพียงแค่คอมเมนต์มาว่าคุณอยากเรียนโยคะเพราะอะไร แล้วก็แชร์โพสต์นี้ออกไปเป็นสาธารณะ เหตุผลที่โดนใจกรรมการมากที่สุด รับไปเลย นะสำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บาย
ข้างหน้ามีตลาดนัดอะ มีไก่ทอดด้วยอะ
จอดเลย มานี่ต้องกินข้าวหมกไก่ ไก่ทอดนี่หนับ ข้าวหมกไก่ซุปหางวัวสตู ไปแล้ว ข้าวหมกไก่รออยู่ บ๊ายบาย